เปิดตัวแบบด่วนจีกับรถปิกอัพน้องใหม่จากเมืองจีน อย่าง Deepal HUNTER K ห้าสิบ หลังจากคู่แข่งชาติเดียวกันอย่าง บี วาย ดี Shark หก ได้มีการเปิดค่าตัวคาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยจะเป็นปิกอัพปลั๊กอินไฮบริดนะครับ ส่วนกระบะใหม่จากฉางอัน Deepal มาในรูปแบบ REEV หนึ่งเดียวในตลาดเมืองไทย ล่าสุดเปิดราคาจำหน่ายขายจริงเลยนะครับ ตัวรถจะมีสเปคยังไงบ้าง การขับเคลื่อนทำงานอย่างไร ไปชมข้อมูลทางเทคนิคกันได้เลยครับ Deepal HUNTER K ห้าสิบ จะมีตัวถังยาว ห้าจุดสามแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร สูง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร และระยะฐานล้อ สามจุดหนึ่งแปด เมตร ความสูงใต้ท้องรถ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ รูปร่างถือว่าใกล้เคียงปิกอัพหนึ่งตันในไทยโดยส่วนใหญ่ อุปกรณ์ออปชั่นภายนอกในเบื้องต้น มาพร้อมชุดไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกหน้าหลัง ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เสาอากาศ shark fin ไลเนอร์กระบะท้าย ฝาท้ายมีอุปกรณ์ผ่อนแรง นอกจากกระจกมองข้างจะสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้ ยังพับเก็บอัตโนมัติเมื่อมีการล็อกรถอีกด้วย ภายในจะพบการออกแบบเรียบหรู โดยเฉพาะชุดคอนโซลหน้า จะได้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย พร้อมติดตั้งลำโพง หก ตัว ฝั่งด้านขวาจะเป็นจอมาตรวัด แอล ซี ดี ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้ว ได้แอร์ออโต้พร้อมช่องแอร์ด้านหลัง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง และเบาะเป่าลมสำหรับคู่หน้า มีช่องเก็บของด้านหน้า cool box พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย สี่สิบ วัตต์อีกด้วย ขุมพลังในการขับเคลื่อน REEV ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของกระบะใหม่คันนี้ โดยจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน พิกัด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ โดยให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบ ลิตร โดยเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเข้าไปไว้ในแบตเตอรี่ ชนิด แอล เอฟ พี ความจุ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ก่อนจะส่งพลังงานไปยังชุดมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ โดยติดตั้งไว้ทั้งด้านหน้าและหลัง ทำให้การขับขี่มาในรูปแบบ All Wheel Drive โดยมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าจะให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนด้านหลังให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร รวมพละกำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เคลมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเวลาได้ เจ็ดจุดเก้า วินาที ส่วนความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้เรายังสามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วยนะครับ รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับ เอ ซี สูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี สูงสุด สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ทำให้การชาร์จด่วน ดี ซี จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ทั้งยังมีการจ่ายไฟสู่ภายนอก วี ทู แอล และระบบรีชาร์จ ดึงพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ ทั้งยังเคลมการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง พร้อมน้ำมันเต็มถัง เจ็ดสิบ ลิตร สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร หรือวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โหมดการขับขี่สี่รูปแบบ ได้แก่ Normal Eco Sport และ Custom พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส วงเลี้ยวแคบสุด หกจุดเจ็ดห้า เมตร ช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่ ส่วนด้านหลังไม่ได้ใช้แหนบนะครับ แต่จะเป็นอิสระมัลติลิงก์ ระบบเบรกเป็นดิสทั้งสี่ล้อ โดยจะได้เบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันออโต้โฮ คันเกียร์บนคอพวงมาลัยนะครับ ไฮไลท์ในส่วนความปลอดภัย จะมีการแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ช่วยการทรงตัวขณะเข้าโค้ง แจ้งเตือนแรงดันลมยาง ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แสดงผลแบบ สาม มิติได้ พร้อมบันทึกวิดีโอ การขับขี่รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกัน สำหรับการจำหน่ายในไทยจะมีเพียงรุ่นเดียวนะครับ เปิดค่าตัวที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมตัวถังสีสี ได้แก่สีเทาอ่อน สีขาว สีดำและสีเขียว ถือว่าเป็นปิกอัพรูปแบบใหม่สำหรับการขับเคลื่อน REEV และจากราคาที่เปิดออกมานั้น ผสานคุณสมบัติของตัวรถ ทุกคนคิดว่าน่าสนใจอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ